ข้อดีของการย้ายมาอยู่ที่ชนบท ตอนใหม่อยู่ที่ไทยเนี่ยใหม่ก็ใช้ชีวิตทำงานที่เมืองหลวงนะอยู่ที่กรุงเทพที่ภูเก็ตก่อนที่ใหม่จะย้ายมาที่อเมริกา ชีวิตในเมืองหลวงที่ไทยหรือว่าที่อเมริกา จะมีความสะดวกสบายมากกว่า ไม่ว่าจะใกล้ร้านค้า ใกล้หมอนะ พอมาอยู่ที่ชนบทก็จะได้อากาศบริสุทธิ์ พื้นที่สีเขียวสดใสเราซื้อบ้านแล้วก็มีพื้นที่ให้เดินเล่นวิ่งเล่นได้นะ บรรยากาศตอนเช้ามีหมอกลง ได้ยินเสียงนกร้อง พอมีพื้นที่มากขึ้นแล้วก็ปลูกผัก ปลูกพืชผักสวนครัวของไทยเราได้ค่ะ เพื่อนบ้านอัธยาศัยดี ถนนหน้าบ้านเนี่ยแทบจะไม่มีรถผ่านเลย ไม่มีรถติด ไม่มีไฟแดงไฟเขียว ถึงจะเงียบๆหน่อย แต่ก็อยู่ได้สบายๆค่ะ วันนี้สามีพาใหม่มาทานอาหารเช้าที่ในฟาร์มค่ะทุกคน ด้วยความที่บ้านของเราสองคนอยู่ในชนบทที่เวอร์จิเนีย เราก็จะเห็นฟาร์มสัตว์ สวนผลไม้สวนผัก ไร่ข้าวโพดซะส่วนใหญ่นะ วันนี้สามีก็พามาทานอาหารในฟาร์ม ที่นี่พิเศษก็คือฟาร์มเนี่ยอยู่ถัดจากอุทยานแห่งชาติชานันโดอาค่ะ และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาหารเช้าที่นี่เป็น all you can eat นะเราจะเข้าไปกินอาหารเช้ากันค่ะ อาหารเช้าสไตล์อเมริกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่หลากหลาย แต่ว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะใหม่บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง อารมณ์เหมือนมากินข้าวที่บ้านเพื่อน บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยค่ะเมื่อเช้า ฝนตกนิดหน่อยทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ออกมาเดินเล่นกันสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศเขียวๆเยียวยาหัวใจถ้าคุณได้มาที่ชนบทในเวอร์จิเนียเนี่ยใหม่บอกเลยว่าคุณจะ fall in love ค่ะ ที่เวอร์จิเนียตอนเนี้ยขับรถไปไหนมาไหนก็จะเจอก้อนกลมๆเนี่ยเต็มพื้นที่ไปหมด ในทุ่งหญ้าเขียวๆแล้วมีก้อนกลมๆเนี่ยวางอยู่ มองไปแล้วมันเพลินดีค่ะ พอเข้ามาดูใกล้ๆ มันก็คือก้อนฟาง ช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิจนถึงฤดูร้อนเนี่ยจะเป็นฤดูของการมัดฟางทุกคน เกษตรกรที่นี่นะคะเขาก็จะเอารถตัดหญ้ามาตัดหญ้าที่ขึ้นในที่ของเขาเนี่ยแล้วก็จะใช้รถที่กอบหญ้าเนี่ยให้มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็จะมีอีกรถคันหนึ่งที่เป็นรถกอบฟางมัดฟางแล้วก็มัดออกมาเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ ฟางที่มัดแบบนี้สามารถขายได้นะทุกคนสามีบอกว่าขายได้ 70 เหรียญเลย 1 ก้อนค่ะ ที่เวอร์จิเนียเนี่ยมีฟาร์มปศุสัตว์เยอะมาก และแถวที่ใหม่อยู่เนี่ยก็จะมีฟาร์มเลี้ยงวัว เยอะมาก ขับรถไปตรงไหนก็จะเห็นน้องวัวตัวใหญ่ ๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ ฟางมัดที่เราเห็นเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ให้น้องวัวกินตอนฤดูหนาวนะ หรือว่าในช่วงที่ฤดูแล้งที่หญ้าไม่ขึ้นค่ะ รู้หรือไม่ว่าที่อเมริกาไม่ได้มีแต่ร้าน convenience store ขนาดใหญ่ที่ทุกคนเห็นในทีวี ไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven Sheetz หรือว่า Wawa นะทุกคน ถ้าคุณย้ายมาอยู่อเมริกา แล้วไม่ได้มาอยู่ที่เมืองใหญ่ ๆ ย้ายมาอยู่ชนบทแบบนี้เนี่ย คุณอาจจะไม่ได้เจอร้าน convenience store ใกล้บ้าน คุณจะเจอร้าน local store แบบนี้แทน ร้านขายของชำเล็กๆ หรือว่าร้านขายสินค้าจากฟาร์ม ขายผักขายผลไม้ขายสินค้าต่างๆ บางร้านขายอาหารเช้าขายกาแฟด้วย ถึงจะไม่ได้มีทุกอย่างไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นแต่ก็สะดวกมากสำหรับคนที่อยู่บ้านไกลจากเมืองไป 20-30 นาที อย่างเช่นของหมดหนึ่งอย่างก็ไม่ต้องขับรถเข้าเมืองไปค่ะ อยู่ที่อเมริกาเนี่ยได้ฝึก skill อะไรใหม่ๆเยอะเลยนะ อะไรที่ไม่เคยทำใหม่บอกเลยว่าได้ทำที่อเมริกานี่ค่ะ ขนาดเติมน้ำมันรถเนี่ยจะต้องลงไปเติมเองที่นี่ไม่มีพนักงานเติมให้นะ ที่เมืองไทยเราสะดวกมากๆเลยแค่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปตรงที่ปั๊มแล้วบอกว่าพี่คะเติม 50-60 จ่ายเงินแล้วก็ออกไปได้เลย แต่ที่อเมริกาเนี่ยไม่มีนะใหม่ยังไม่เคยเห็นดีกว่าใหม่ยังไม่เคยเห็นปั๊มไหนที่มีพนักงานเติมน้ำมันรถให้ค่ะใหม่อะมาหัดขับรถยนต์ที่อเมริกาแล้วตอนแรกๆอะขับรถเข้าปั๊มน้ำมันอะมันแบบประหม่ามากเลยมันคือจะต้องทำยังไงแต่พอทำได้แล้วมันก็ง่ายมากตอนเนี้ยเติมเองตลอดจนรู้สึกว่าถ้ากลับเมืองไทยไปอะไปสมัครงานเป็นพนักงานเติมน้ำมันปั๊มได้เลยค่ะไม่พามาเช็คราคาของกินที่จำเป็นนะคะที่เราต้องมีติดบ้านไว้ค่ะ อันแรกเลยไข่นะ ของมันต้องมีแล้วใหม่ก็คิดว่าทุกบ้านจะต้องมีไข่ติดไว้แน่นอนค่ะ ไม่เลือกแบบ 36 ฟองนะ ใบใหญ่ 36 ฟองจะได้ไม่ต้องแวะมาซื้อบ่อยๆค่ะ ที่วอลมาร์ทมีข้าวหอมมะลิจากไทยมาขายด้วยถุงละ 9 กิโลกรัม โยเกิร์ต 1 แพ็ค 6 ถ้วย ราคาเกือบ 4 เหรียญนะไม่เชื่อว่าหลายบ้านต้องมีโยเกิร์ตติดตู้เย็นไว้แน่นอน ต่อไปเป็นราคาน้ำขวดค่ะ แต่ที่อเมริกากินน้ำก๊อกได้นะ นมขวดใหญ่มาก ไม่คิดว่าถูกกว่าที่ประเทศไทยค่ะ แค่2เหรียญ42 เซนต์เอง ต่อไปเป็นซีเรียลค่ะ เวลาหิวๆ เอามากินง่ายๆนะเร็วด้วย สุดท้ายของมันต้องมีจริงๆนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ต้องมีติดบ้านไว้เนี่ย ใหม่ไม่ค่อยชอบกินรสชาติของอเมริกาค่ะ ใหม่ชอบของเอเชียนะ แล้วก็รสนี้ของเกาหลีอร่อยมากค่ะ ใหม่ติดใจเลยใหม่ย้ายมาอยู่อเมริกาแล้วชอบสังเกตว่ามีอะไรที่เหมือนหรือว่าแตกต่างจากที่ไทยเราบ้าง แล้วอันนี้ก็เป็นอันนึงนะที่ใหม่เห็นบ่อยๆ เสาไฟฟ้าทุกคน เสาไฟฟ้าที่เวอร์จิเนียเนี่ยเขาใช้เป็นเสาไม้ที่ไทยเราอ่ะใช้เป็นเสาคอนกรีตหรือว่าเสาเหล็ก ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดิน แต่ตามเมืองเล็กๆ หรือว่าชนบทที่ใหม่อยู่เนี่ยก็จะเห็นเสาไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ สาเหตุที่เขาเลือกใช้เสาไม้แทนเสาคอนกรีตเพราะว่าเสาไม้เนี่ยราคาไม่แพงและน้ำหนักเบา วิธีการขนส่งก็ง่ายนะ เสาไม้เนี่ยมันไม่เป็นสนิมปีนง่าย แล้วก็ไม่นำไฟฟ้าด้วย มาค่ะใหม่จะพาไปเก็บผลไม้ตามฤดูกาลของเวอร์จิเนียนะคะ ตอนนี้ผลไม้ออกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่เชอร์รี่หรือว่าบลูเบอรี่นะคะ ที่ใหม่พามาเก็บวันนี้เป็นต้นบลูเบอรี่ค่ะ ใหม่อ่านเจอในอินเทอร์เน็ตนะว่าที่ประเทศไทยเราก็สามารถปลูกต้นบลูเบอรี่ได้ แต่ใหม่ก็ไม่เคยเห็นที่ประเทศไทยเลย ไม่แน่ใจว่าปลูกอยู่ที่ภาคไหนของที่ประเทศไทยนะคะ ที่เวอร์จิเนียเนี่ยเขาปลูกต้นบลูเบอรี่เนี่ยทั้งภูเขาเลยทุกคนเยอะมากแล้วตอนนี้ก็ออกผลให้เราได้เก็บกันแล้วค่ะ มาอยู่ที่ Green Truck Farm เมืองมาร์คแฮมเวอร์จิเนียนะเผื่อใครจะตามมาเก็บค่ะ ฟาร์มนี้ไม่เก็บค่าเข้านะ แต่มีค่าเสียหายในการเก็บบลูเบอรี่ก็คือ 1 กล่อง 5 เหรียญค่ะ ราคาไม่แพงนะ ราคาถูกกว่าที่ใน วอลมาร์ทหรือใน ห้าง นะเก็บเองสนุกดีค่ะ
Gotta get it like you did the first time.
ใหม่กับสามีก็เก็บไปกินไปเล่นไป ใครที่ได้มาเก็บบลูเบอรี่ที่ฟาร์มนี้ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ